สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา พบกับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ที่ บ้านน้ำเลาหมู่ที่แปดนะครับ นี่ก็ ความหนาวก็ประมาณ สิบองศา ต้องผิงไฟหนาว <laughs> ผิงไฟแก้หนาวนะครับ หนาวมาก ต้องผิงไฟแก้หนาว ชาวบ้านก็ตื่น นึ่งข้าว แล้วก็ทำมาหากิน ตรง หน้าบ้าน บ่าวเหนือก็จะเป็นร้านค้าขายของสดตลาดสดเนาะ ก็เป็นตลาดในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จะมาซื้อ กับข้าวกินในช่วงเช้า อืม อากาศ ค่อนข้างหนาวเนาะ วันนี้เราจะมา หลามกาแฟ เราจะมาต้มกาแฟกินแต่เป็นกาแฟกระป๋อง นะเป็นกาแฟกระป๋องเราจะมา เอากาแฟกระป๋องมาใส่ไฟ <laughs> เอากาแฟกระป๋องมาใส่ไฟ เนาะทำให้มันอุ่นๆแล้วก็เราจะมากินกันเช้านี้นะครับ อันนี้เป็นกาแฟกระป๋องตามตลาด เราก็ซื้อกาแฟมา ต้องเปิดฝา เปิดฝาก่อนแล้วค่อยเอามา วางไฟ วางใกล้ๆไฟให้มัน ให้มันร้อน หนาวแล้วเด้อพี่น้อง ที่เมืองน่านหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบองศา ตื่นเช้าๆมานี่ ถึงกับ ไอออกปากเลยนะ ฟันออกปากเลยนะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตะวันกำลังเริ่มออก เดี๋ยวเราจะมานั่ง นั่งผิงไฟแล้วก็จิบกาจิบกาแฟไป เรื่อยๆนะฮะ สำหรับเช้าวันนี้เนาะ ก็ใครที่ติดตามดูรับชมทางช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเหนือด้วยด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้บ่าวเหนือก็จะมีงานเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอช่วงไหนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชม ผู้ติดตามทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็อาจจะเห็นคลิปของบ่าวเหนือก็ จะเป็นคลิปเก่าๆนะครับ แล้วก็ อาจจะมีคลิปใหม่เข้ามาบ้างเป็นบางช่วงนะครับ ณ ตอนนี้ก็คืองานของ บ่าวเหนือนี่เยอะนะครับ แทบไม่มีเวลาที่จะอัดวิดีโอเลยนะครับ นี่ไม่มีเวลาที่จะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้งานบ่าวเหนือลงตัว แล้วก็เดี๋ยวบ่าวเหนือจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบต่อเนื่องต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ
กดกับแสงเห็นบรรลุสุขเหตุ โอ้ย
นี่คุณพ่อเดินออกมา ผิงไฟด้วยนะครับ
เย็น
โอ้ก็ไปกินยางกี่โมง
ตีสามป่ายโอ้โหเพียงหูอยากบ่ปั๊มมา โอ้วันนี้มีกรีดยางเลย ไม่ต้องตื่น
พอดี เสาหกเสาหกคนครัวทำบุญอุ้ย เอออาไปบอก
เงินก็มานี่เนาะ
เสาหก เขาเนี่ยเสาเจ็ด เสาเจ็ดเสาเสาเจ็ดดาเสาแปด
อืม
ตาน
ก็สี่มานี่อืม
สีบอกให้หน่อย เป็นมาบอกว่าได้เนาะ ใกล้อยู่ แม่บอกว่ามันแรงนะเนาะมาหาว่ามันแรงเนาะไปอัน
ไฟเรียบบ่ขะเลยอ่ะ ไฟก็
อะไรเนี่ยมัน ว่าน้ำปุ่นติดเนาะเขาประกาศติดติดมันก็
บ่
แต่แล้วมันมันปนนี่กะ
ปูนนี่ก็ เนี่ย
มันก็ได้กันเนาะสบายใจดี บ่ระแวงดี
ไปจับไปจับได้
ปลอดภัยทั้ง ตัวทั้งปืนทั้งตัว
ใส่เบ็ดตุนกินให้แต่ว่า ได้นี่ก็ คิดอยู่ติ
ลวกเดี๋ยวเอาไปใส่
เดี๋ยวบ่ได้นี่มัน
พอต้มน้ำอย่างก็นี่ต้มน้ำลวกเบ็ด
เอาขมิ้นตาก็ได้นะ
เอาน้ำ ขมิ้น ต้มลวกมันน้ำต้มลวก
โอ้ใช่มันก็เสี่ยงหลวนะ
มาคืนนี้มีโหใส่รถ
เก็บมาตัวกิ่งยาง ต้องปืนเมี่ยนต้องปืนเดียว มาหกเลย
ตัดหญ้าเหมือน ได้คัน หญ้าต้นกล้วยมันบ่ได้คันมันเตียง ล่าง หญ้า หญ้าตกกวาดนี่คือ
คันนั่นคือ ไต่ลองล่างลองไปฟัง
โอ้โห
อัน
ที่ไป
ไปคนเที่ยงวันวันนี้คนนี้ สองหก
ยังเอาแต่แต่ ก็จ่ายไปห้ากิน
สองห้า
เอาห้าสิบปะลูก
ขอตังค์ในกระเป๋าเขาเป็นเลย
ตังค์บ่มีห้าสิบ
ห้าสามสิบห้า
เข้าใจ
ก็จ่ายไปห้า
เท่าไหร่ก็สามพันห้า สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันเจ็ด
ประมาณนั้น
ซื้อปลาดกะเหลี่ย
เดี๋ยวเอาเปียกข้าวโพดเลย
เนาะ
เปียกข้าวโพดเนี่ย
เดี๋ยวข้าวโพด
สามสิบ
ประมาณสักห้าสิบก็พอ
ตั้งเขาว่ามีไก่ได้ก็ไม่ได้หลายแล้วกัน
เอามาไหลเอามาไหลนี่มาได้นะ เดี๋ยวเปียกข้าวโพดเสริมเอา
ออกเงินผ่านจะหมูที่ส่งถึงนี่ว่าสิได้เอาส่งกระโดด ไก่ตัวจึงมัน
บ้านเจ็ดปีใช่ไหมเนี่ย บ้านเจ็ดปี
มันเจ็ดปีส่งไปแล้ว สี่พันไป
ส่งกระดอก
ดอกถึงทูนนั่นเนาะ สี่พันไป น่ะ สี่ เงินสองหมื่นดอกปีสี่พันป่าย มาทุ่งทุ่ง
เออเย็นมันขำแต่ว่า
มาคุณหลุดติ๊กติ๊ก
เรามาอาบน้ำ
เออเออ
ไอ้กูก็เมาคือ น้องไปหาหญิงปากปะบอนี่
เนี่ย
โทรมาหาแต่ว่า
พอเอาเอกสารในนั่นแปลกเนี่ยอันนั้นให้ เฮียโทรหา
เอกสาร
ตามใจเด้ออู้เนี่ยไปส่งเตี่ยสามเตี่ยแล้วบ่ได้ อย่างน้อยเดียวมันทำอะไร ตามใจเด้อ
ว่ากลุ่มยางนั่นเหรอ
แล้วก็ส่งเอกสาร
เอกสารเนี่ยไปส่งเตี่ย
ก่อน
ตังเป็ด เดียวมันได้ได้ได้ไม่ได้กี่บาททั้งนี้
เราก็หลับกาแฟเสร็จแล้วนะ บรรยากาศตอนเช้า รับกาแฟกระป๋อง
ต้มปลาหันก็ตั้งเอาไป เก่า ต้มปลา
ต้องไป
กด
เจ้าไปมาเลยไปนี่ ทอดปลาเนี่ยแล้วก็
บ่มี
ตำส้ม หัว กับขนมเส้นยาควันขึ้นมาพอดีกินกับยาควันเนี่ย
หุ่นใส่ให้กั้งลงไปได้ใจเดียวก่อน พอปลายเนาะใจนี้
เจ้าหนอกก็ได้
แกหัวแดง ถ้ารอดไป สองวันต่อว่า
ต้องทำหัวเปียกเลย
มันรอด ไปเนี่ยไปเนี่ยเนาะ
เนี่ย โอ้เจ็บเย็น
ผมรอดไป
วัดมีหกเจ็ดแก่
มีมือมีกอยแขวนมีเก่ง
มีอยู่บนมันแหละ หมาจะหล่อมเหรอ
หัวนอกมันเลย
น้อยก็ยังหอมไม่ที่มันไม่ค่ะ
เกมบ่ครับ
หอมนะที่ค่ะ มาปวดใกล้ใกล้ แผลมันจะได้ อยู่บ้าน
นี่บ้านกระเหลิมบ้านลุงเหลิมจะได้ หักภาษีเนี่ย เปียก
พอปีนี้ก็จะฮักล่าล่ามันลองมันจะฮักแล้ว
อะไรแล้วดู หายเปียกได้หมดเลย
อืมได้ไล่หลายแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็เป็นเพียงบรรยากาศ ตอนเช้าเราก็มานั่งผิงไฟกัน นั่งผิงไฟแล้วก็ปรึกษาหารือในวังในครอบครัวเนาะ ในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไร วางแผน ในการทำงานของแต่ละวันเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่ ได้ มา ครอบครัวได้มาปรึกษาหารือกันเนาะ ตอนเช้าๆนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านบ่าวเหนือเองนะ ก็ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ่าวเหนือก็ไปก่อนแล้วนะครับ ฝากทุกคนติดตามรับชมทางช่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือด้วยแล้วกันเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม F ที่ตามคลิปบ่าวเหนืออยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือด้วยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเนาะก็ ฝากขอโทษทุกคนด้วยแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้ไปแล้วครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าครับ